เขาจะให้สัญญาณครับนี่จูงไปทั้งสองไปนะครับ
ลงไปพายนะครับ
ถ้าหลงเมื่อไรแล้วก็เจอกันเมื่อนั้นนะครับเจอกันแน่ครับ
มันคู่
ล็อกให้อยู่ครับ
แสดงว่าลูกเชือกพร้อมแล้วแต่คนหัวนั้นต้องตรวจความ
รองน้ำแดงครับ น้ำเงินเลยครับ
ให้ดีครับถ้าหลงพร้อมกัน
ใช่
น้ำเงินเลย
แล้วก็ ระเบิดแล้วครับตอนนี้
อีกครับน้ำเงินครับเลยครับน้ำเงิน
ดูนะครับการปล่อยครับ
แดงนิ่งไว้ครับ
เหมือนกับสตาร์ทครับเหมือนกับวิ่ง100 เมตรนะครับ
อีกนิดนึง
ใครสตาร์ทดีออกดีได้เปรียบ
แต่ครับล็อกครับน้ำเงินล็อกครับ
30% แล้วครับ
ล็อกให้อยู่นะครับ
ที่มันไม่เอาพายไปพายลงแสดงว่ามันกำลังหาลายอยู่
ครับ ดูครับดูครับดูในการออกครับนี่
ครับ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
แต่หัวเรือครับ
การฝีพายนี่กว่าจะตั้งลำตั้งเหลี่ยมตั้งลำได้นี่ถือว่าดูนะครับดูทรงเรือครับ
แต่หัวเรือครับ ครับ
ลงพายแล้ว
เอาพาเลยครับ
ลงนะครับลงลำนะครับสองแล้ว
เอาละวะที่หนาวตอนนี้เอาปลาเที่ยวนี้เปิดศักราชสนามแรกเปิดศักราชในวันแรกในวันอาทิตย์ในวันนี้เปิดมาคู่แรก
ครับคู่ต่อไปครับรองน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่ทองนะครับรองน้ำน้ำเงิน
ในนามของสิงห์ปทุม
กระทิงแดงเพชรนาวาครับเข้าเพื่อทุ่งครับและคู่ต่อไป
เพิ่ม 55 ฝีพายต่างคน
พิพายเตรียมตัวนะครับ รองน้ำแดง